ฝึกจิตให้มันสะอาดฝึกจิตให้มันขาวเรื่อยๆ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 เนี่ย มันก็จะเกิดความเคยชิน เองไปไหนคนมองเองเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกดี ถ้าเองหงุดหงิดนู่นนี่นั่นนะเขามอง รู้สึกดีไหมไม่ดี นี่เองเข้าใจในพุทธศาสตร์เนี่ย สิ่งที่ข้าสอนเองเนี่ยคือเลี้ยงชีวิตเอง เลี้ยงชีวิตเลยนะ ไม่ใช่เลี้ยงชีวิตเองอย่างเดียวเลยเองสามารถจะนำคลื่นในโลกในที่ดีผ่านเองนะรูปนามของเองให้กับมนุษย์ให้กับสัตว์ให้กับวิญญาณที่มันมีทุกข์นะ เพราะมันไม่รู้ ถ้ามันรู้ตอนมันเป็นมนุษย์มันจะทำไหมไม่ทำ ไม่ทำ แต่มันไม่รู้ ทุกวิญญาณนะ ตอนที่ฝึกกับท่านเนี่ย ท่านจะสอนเรื่องนี้โดยตรงเลย เวลาไปส่งเวลาไปแผ่เนี่ยทุกวิญญาณนะฮะ เสียดายตอนเป็นมนุษย์ เสียดายตอนเป็นมนุษย์ ทุกวิญญาณเลย <laughs> ยกเว้นวิญญาณที่ฝึก เขาก็จะมาน้อม มาฝึกต่อกับเราเพราะเรามีรูปมีนาม ครบองค์ประกอบของพลังงาน พลังงานดีไม่ดีอยู่ในโลกนะ เราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย พลังงานความสว่างความดีที่ทิ้งไว้ในโลกมาที่เราหมดอะ แล้วก็แผ่ไป มนุษย์วิญญาณ โดยเฉพาะวิญญาณเนี่ยพอมันเห็นเนี่ยมีทุกข์เนี่ยถามว่า มันขอไหม ขอ เพราะนั้น เราที่ฟังอยู่เนี่ยนะพวกที่ฟังในเว็บอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครยังไม่เคยอธิษฐานรีบอธิษฐานซะนะ บุญกุศลบุญบารมี ทั้งหมดเนี่ยที่ข้าพเจ้าเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันและอนาคต แผ่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดชีวิต พร้อมที่จะให้บุญได้ตลอดชีวิต ถ้าเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ย ไม่มีใครเรียนนอกโลก ถามว่าไม่เรียนแล้วจะอยู่ได้ยังไง <laughs> จะกินอะไร ท่านก็บอกว่ามนุษย์มันมีอะไรท่านว่า ยิ่งเมืองไทยเนี่ย ขาดอะไร ปัจจัยสี่พร้อมเลยนะ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องยารักษาโรคแค่นั้นก็ตายแล้ว ที่เราไปติดแค่นั้นเอง พอติดแล้วก็โลภแล้ว มันก็ไม่พอ <laughs> ใช่ไหม ทุกคนรู้นะ ว่าตายแล้วเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้ ถึงไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดก็รู้ว่าคือเอาไปไม่ได้ จริงไหมล่ะ <laughs> เพราะนั้นฝึก ในพุทธศาสตร์เนี่ย ถ้าฝึกจริงๆนะมันสนุกนะฮะ มันเพลินด้วยฮะ ถ้าไม่เพลินเนี่ยไม่มีใครฝึกหรอกฮะ ที่เขาไม่ฝึกว่าเขาไม่รู้ เพราะติดวัตถุ ไม่เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่เข้าใจเรื่องของกรรม ไม่เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์อะไรพวกนี้นะพูดถึง เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราสร้าง ทุกที่นะ อนาคตก็คือฟรีเดี๋ยวนี้ก็ฟรีอยู่ฮะ ทุกที่เลย มีที่ไหนบ้างตุ๊ ที่ถ้ำใหญ่ เมืองนะ ที่เชียงดาว เชียงงามวังเหนือ แพร่โอ้พวกนี้อยู่ได้หมดเลย ติดแอร์หมดเลยฮะ เหลือที่นี่ยังไม่ได้ติด ที่นี่หลวงพี่เขาจะทำถ้ำ แล้วก็หลวงพี่แล้วทำถ้ำดีกว่าหลวงพี่วันนี้ไปดูถ้ำแล้ว <laughs> แล้วมันถูกด้วยนะ ถูกเราทำง่ายด้วยไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรปูนแปะแปะก็เป็นถ้ำแล้ว ให้ชาวจ้างชาวบ้านแถวนี้มาทำ ดีกว่าไปจ้าง <laughs> เนี่ยทำเป็นรอบเลย ทำประตูหน้าต่างแค่นั้นเอง ใช่ไหม ง่ายดีบอกหลวงพี่ทำเลยเดี๋ยวจะทำแล้ว เริ่มทำแล้วหยุดไป หลายปีแล้วเนี่ย หยุดเพราะโรคนะ ทุกคนกลัว ใช่ไหมกลัวเป็นโรคอ่ะ กลัวเจ็บแล้วกลัวตายด้วย ฉะนั้น ก็เลยเราก็เลยมาพักกันมั่ง พักธาตุกันมั่ง จะได้ห่างจากโลกนะ รับรอง มีหลายคนนะ สมัยที่หลวงตาอยู่ออกจากถ้ำใหม่ๆนะหลวงตารักษาโรคนะ คนเดินไม่ค่อยไหวเนี่ยไปอยู่ที่ถ้ำทุกคนนะ กลับออกมาในเดินสบายเลย เดินขึ้นถ้ำนี่ จะต้อง <laughs> สาวอ่ะสาวขึ้นอ่ะ อย่างเนี้ยสาวขึ้นแน่นอนเลย <laughs> แก่นะสาวขึ้น <laughs> พอสวดไปสักพักปีสองปีเริ่มคล่องแล้ว แล้วเดิน เพราะ อารมณ์ทางโลกไม่มีเลย มีแต่เสียงสวดมนต์มีแต่เห็นแต่พระ สวดไปด้วยเห็นแต่พระไม่มี ลูกหลานก็ไม่มีไม่มีใครบ่นไม่มีอะไรเลย เสียงสวดมนต์อย่างเดียวเลย ทีนี้จิตมันก็อยู่กับพุทธมนต์ ที่จิตมันก็ควบคุมธาตุอยู่ทั้งสี่อยู่เนี่ย มันก็ไปปรับธาตุ จิตเราเนี่ยตัวปรับเลยอ่ะ ถ้าใครเห็น พระหรือฤาษีที่มันมีฤทธิ์เนี่ยนะ โอ้ รับประกันเลยนะว่า บวชทุกราย อ้าวจริง ชิงนะหลวงตาเจออะไร หลวงตาเจอ เยอะนะ ตอนที่สมัยฝึกใหม่ๆเนี่ยชอบอยู่แล้วไง รู้หรือเปล่าว่าพระบางองค์นะ บางองค์นะ เกิดไม่เข้าท้อง หลายภพชาติแล้ว เกิดกับคนตาย อ้าว ก็มีฤทธิ์แหละนั่งอยู่นี่ก็รู้ว่าใครจะตายในป่าในเขา อายุน้อยๆหน่อย20-30เนี่ย หายวับไป ไปปรับธาตุให้มันเสร็จส่งวิญญาณมันเสร็จตัวเองก็ซ้อนเสร็จเลยสายใยของเก่าเนี่ยขาดฟึบเข้าไปสายใยใหม่เลย เกิดทันที สุดยอดไหมพุทธศาสนาสุดยอดไหม โอ้โห มาจากฐานนะเนี่ยมาจากกรรมฐานเนี่ยปัญหาอย่างเดียวละ จะทนสวดได้ไหมแค่นี้นะ สถานที่มีอาหารมีทุกอย่างพร้อม <laughs> หรือหลวงพี่ยังไม่พร้อมใช่ไหม <laughs> ถ้าหลวงพี่ไม่ขี้เกียจนะ หลวงตาว่าจริงๆแล้ว ใช้เวลาไม่กี่ปีนะ โลกวิญญาณนะเรื่องเล็กนะจะสัมผัสไม่ได้ เพราะวิญญาณนะทั่วไปนะทุกในโลกเนี่ยนะ มันก็ไปจากมนุษย์นะใช่ไหม มนุษย์กับวิญญาณคุยกันไม่ได้เขาไม่ใช่ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธนะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่อยู่ในตำราไม่ใช่เรียน ไม่ใช่บวชแล้วกูก็ไปเรียนหนังสือ เรียนอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่นะ มันเพิ่งมีตอนหลังเนี่ย สมัยโบราณเนี่ย ถ้าคนบวชปั๊บเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวเลยฮะ สวดอย่างเดียวแล้วบางคนก็ฝึกฐานฝึกกรรมฐาน คือโบราณมันถึง มีผู้ที่มีเซนส์ดีมากเพราะตอนหลังเนี่ย มันตั้งระบบใหม่ ไปเรียน เป็นไงอ่ะ100 ปีนี่เป็นไง โอ้โห วุ่นวายขนาดเลย <laughs> ใช่ไหม บวชมันต้องฝึกจิตวิญญาณนะไม่ใช่ ฝึกเรื่องจิตวิญญาณ ฝึกเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดโน่น มาสวดมนต์ภาวนาโน่น ใช่ไหม คนโบราณถึงตุ๊ลุงถึงอยู่ ในวัดเนี่ย ตุ๊ลุงรู้หมดแหละคนในบ้านเนี่ยเป็นใครเป็นใครเพราะเขาไหว้พระสวดมนต์ไง จิตอยู่กับพุทธมนต์นะ จิตอยู่กับพระ เนี่ยอย่างจิตอยู่กับหลวงปู่เนี่ย จิตอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่มีอะไรอ่ะ ท่านมีหมดแล้วไง คือท่านเกิดก่อนท่านสร้างบารมีมีหมดแล้วท่านบอกอย่างหลวงพ่อดูเนี่ยนะท่านบอกข้ามีโลกธรรม ข้าไม่มีอย่างเดียวอ่ะ คือยังไม่ได้เป็นพุทธเจ้าแค่นั้นเอง เพราะนั้นเองนึกถึงข้าเองสามารถจะ เรียน เอามาเป็นประโยชน์ได้ทั้งโลกและธรรม สุดยอดนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้า บอกขนาดนี้แล้วยังไม่สวดแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> จริงไหม เพราะสวดมนต์เนี่ยมันซื้อไม่ได้มันไม่มีซื้อมันไม่มีขายต้องสวดเอง แล้วสวดทุกครั้งมันก็พักละจิต จิตพักกายพัก นั่งนานๆก็ยืน ยืนนานๆก็เดินยืนเดินนั่งนอนนะ ตอนนี้หลวงตานอนซะส่วนใหญ่ ถ้าอยู่ที่ถ้ำนะเพราะอายุมันน้อยลง อายุน้อยลงนะไม่ใช่อายุมากขึ้นนะไม่ใช่ เหลือน้อยไง <laughs> จริงไหมล่ะบอกว่าโอ้ย ลุงนะ อายุยืนนะไม่ใช่อายุเหลือน้อย จริงไหม <laughs> ยุคนี้เนี่ย น้อยมากเลยพระเจ้าปัญญาธิกะมนุษย์100 ปี100 ปี 40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมงวันหนึ่งบันทึกอะไรนั่นก็คือกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เนี่ยง่ายๆเลย พระพุทธเจ้ามาจากใคร ท่านบอกว่ามาจากมนุษย์ตาดำๆอย่างเราเนี่ยแหละ <laughs> ผู้หญิงก็เป็นได้ผู้ชายก็เป็นได้เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไปตามกรรม ไปตามอารมณ์ ที่เกิดเพราะนั้นการเกิดเกิดตายตาย มันก็เลยไม่น่ากลัวอะไร น่ากลัวอะไร ไม่ต้องกลัวตายแน่นอน แล้วก็เกิดแน่นอนฉะนั้นต้องฝึกไว้ อย่าไปยินร้ายอะไรนะเขาจะยากดีมีจนเขาจะใหญ่ขนาดไหนมันจะด่ากันแน่นะอย่าไปด่ากับมัน เราไปด่าใครเขาเข้าเรานะ ไม่ใช่เขาจะมีอะไรนะไม่ใช่นะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงท่านบอก เองไปว่าเองไปด่าเองไปอะไรเขาเนี่ย มันไปไหนอ่ะมันก็อยู่ที่เองนั่นแหละท่านบอก ถ้าเองอยากมีเมตตาไหมท่านบอก ซุปเปอร์เมตตา เองแผ่เมตตาบ่อยๆ ไปไหนก็แผ่ แผ่ แผ่ไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยพิจารณาไปด้วยวนเวียนวนเวียนอย่างนี้หนักไปกับแผ่ เพราะต้องการพิสูจน์ ในเรื่องของหลวงพ่อที่ท่านสอนไว้ ท่านบอกเมตตาเนี่ย ถ้าทำได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์มหาศาลเลยท่านบอก อย่างตู้นี่นะ ถ้าแผ่ไปบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยอารมณ์ตู้จะเบา ใครจะว่าอะไรก็ยิ้ม เนี่ยเริ่มสว่างไปเรื่อยๆแล้วนะ เพื่อนเพื่อน รุ่นนี้แหละมันมาหาเห็นหน้าทุกโอ้โห มีความสุขเพราะอยู่ใกล้แล้วมันมีความสุขใช่ไหม กลับไปบ้านนะ เวลามันมีทุกข์มันยังนึกถึงทุกข์อีกอะ พอนึกปั๊บขึ้นไปหาเขาแล้ว มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอเลยยังมีประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยใครก็ฝึกได้ ก็มาจาก มนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์ใช่ไหม การเวียนว่ายตายเกิดท่านบอกว่าไหน ไหนเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอกค่อยๆทำไป ค่อยๆพิสูจน์ไป ในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยพิสูจน์ให้ได้ แล้วเองจะไม่ขี้เกียจ มันทำยากนะ ฐานตรงเนี้ย มันทำยากกว่าสร้างนู่นสร้างนี่อีก สมัยที่หลวงตาอยู่กับท่านน่ะ ท่านบอกถ้าเองสร้างบารมีชาตินี้นะ ถ้าเองไม่มีทรัพย์ยังลำบากหน่อย <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ให้สร้างนะถ้ามีทรัพย์นะสร้างไปเถอะมันเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเองไม่มีไงทำไง เองก็ต้องหา ใช่ไหมล่ะ แจกซองมั่งโน่นนี่มั่งบอกบุญไปมั่งใช่ไหม <laughs> แต่อย่างเรามันไม่ใช่ สมัยที่ทำงานขนาดเพื่อนเอาซองมาเป็นปึกเลย ใส่คนเดียวเลย20 10 บาท <laughs> มันมา <laughs> สมัยก่อนมันต้องเป็นมีกรรมการใช่ไหมล่ะเอาไปเลย10 ซองให้ไปแจกหน่อยใช่ไหมเฮ้ยกฐินบ้านกูว่า <laughs> สร้างโบสถ์สร้างวิหารไม่แจก เอาเงินเดือนกูนี่มาใส่ไป <laughs> ซองละ20มั่ง10 บาทโอ้เมื่อก่อนนี่มันก็เยอะนะ ท่านบอก เองแผ่เมตตา เองไปไหนเองนึกถึงข้านึกถึงจักรพรรดิเมื่อก่อนนึกถึงท่านอย่างเดียวเลย เพราะเมื่อก่อนฝึกใหม่ๆเนี่ยใช้ไตรสรณาคม นึกถึงข้าแล้วก็ผ่านที่เองแล้วไปที่วิญญาณไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปไหนอย่าลืมแผ่ท่านบอก เพราะวิญญาณที่เองแผ่เนี่ย บางวิญญาณมันเป็นทุกข์ มันก็เปลี่ยนเป็นความสุข วิญญาณมันจะเวียนว่ายตายเกิดไปเองอีกนานเลยท่านบอก แต่ถ้าเองสร้างเนี่ยนะอย่างหลวงปู่เนี่ยนะ เราสร้างมันเป็นประโยชน์ก็จริงละ อยู่ได้ 2,000 ปี 2,000 กว่าปี หมดศาสนาองค์นี้แล้วครับไม่มีแล้วจบแล้ว แต่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดไปกับเราอีกนานไหม นานนะ เกิดคนเดียวไม่ได้ เกิดคนเดียวไม่ได้หรอกใช่ไหมทำคนเดียวไม่ได้ เพราะนั้น ไหนๆก็ เข้าใจแล้วล่ะ อย่าไปสร้างศัตรูไว้กับมนุษย์และสัตว์วิญญาณทั้งหลายในยุคนี้ท่านบอก ยิ้ม เช้ามาก็ยิ้มให้จิ้งจกตุ๊กแกไป วันนี้ครับคุณจิ้งจกคุณตุ๊กแกวันนี้ ห้ามกินเนื้อสัตว์นะครับนะคะอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเมตตาต่อมันละ ไปไหนก็ยิ้ม นะโย นี่ให้รอยยิ้มนะ ไปที่ไหนคนมีทุกข์ทุกข์ก็ยิ้มให้เขาเขาไม่ยิ้มให้ก็ช่างเขาก็ยิ้มไปเถอะ มันจะ ชินกับการให้ แผ่เมตตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในอนาคต อารมณ์ไม่ดีตู้จะคบไหมไม่คบ เพราะเมตตาเนี่ย นานๆเข้า กรุณามุทิตาอุเบกขามันจะมา พร้อมองค์ประกอบของกรรม มันเป็นตัวช่วยให้จิตเราเบา เนี่ยเวลาสวดมนต์เนี่ย คนที่มีเมตตาเนี่ย ฝึกไม่นานเนี่ยจิตจะเบาจิตจะขึ้นพรหมได้เร็ว จะมีความรู้สึกอะไรเราต้องการอะไรในภพชาติเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์นะฮะ อย่าไปตื่นเต้น จะมีจะจนจะอะไรก็อย่าไปตื่นเต้นเห็นก็แผ่ไปเถอะ เพราะเราเกิดมาโดยกรรม ในอดีตเรามาจากอดีตเราอาจจะ เกิดมาเพื่อ ใช้เศษของกรรมในยุคปัจจุบันเนี่ย แล้วเราก็ทำใหม่